<laughs> จักพูดอะไรก็บ่ฮู้ จักพูดอะไรทั้งไร่เลย เข้าไปเบิ่งพอเข้าไปเบิ่งเห็นนะ งานอยู่พี่แม่พรบ่ได้ออกข้างนอก แม่พรก็ทำงานอยู่ในร่มสบายสบาย <laughs> สบายสบายบ๊ายบาย ที่ เดินทางแวะเวียน เดินทางมา เห็นบ้านมีแต่งานวันนี้บ่ทันได้เลาะเดี๋ยวลงก่อนแม่พรจิเลาะ แม่พรจ้ะ แม่พร เปิดบ้าน เปิดบ้านต้อนรับพี่ๆน้องๆวันนี้แม่พรเปิดบ้านอยู่จ้า เข้ามาพูดคุยกัน เข้ามาเพิ่มพลังให้กันพี่น้องเอ้เนี่ย ชอบหลาย <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆยายตึงวันนี้แม่พรไม่ได้เลาะเลยเช้าขึ้นมาเนี่ย <laughs> ยังหวังอีกว่าจี <laughs> น้องสุวภาเนาะยายภาพบอกว่าจ้าบ่เป็นหยังรอบ พี่รัศมีก็ยังอยู่เด้อน้องเศรษฐีเรือนทอง พี่รัศมี ปอปาอ่านใหม่สวัสดีจ้าน้องลำดวนแม่พรอ่านใหม่แล้วปอปาอ่านใหม่ แม่พรสวัสดีจ้า แม่พรใกล้จิเก่งแล้วเป็นแม่แม่พรอ่านภาษาอังกฤษออกแล้ว แต่ว่าอ่านถูกหรือบ่ถูกก็บ่ฮู้แต่ภาพ มัดแล้วจักไปวางไว้ไหน ก็อย่าไปต่อเพิ่น บ่ต้องไปต่อเพิ่นให้เพิ่นเว้าไป <laughs> เมื่อเช้าก็ลืมตัว รอดไปคำหนึ่งแม่ฮ่าฮ่าว่าซั่น รอดไปคำหนึ่งสวัสดีนายชาติโอ้ย หล่อเราเอากัน คนอะไรมาหล่อแท้ ลูกชายแม่พรเนี่ย ลูกชาย มาเช้าฟังระนาดตอนนี้มาฟังแม่พรคุยบ่ มาเช้าฟังระนาดเนาะเจ๊ปุ๊กเนาะ แม่พรบ่เคยอยู่ถึงนี่จักเชียน้องอารีแม่พรขึ้นแค่ สามสิบครึ่งชั่วโมงแม่พรก็ปิวแล้ว <laughs> วันนี้แม่พรขึ้นงานอยู่พี่แม่พรบ่ได้ออกข้างนอก แม่พรก็ทำงานอยู่ในร่มสบายสบาย <laughs> สบายสบายบ๊ายบายดูผู้เดียวเด้พี่น้องได้ยินแต่เพิ่นว่านะ เพิ่นมีหลาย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 เล็ดลอดบ่ได้เด้คำพูดของเฮา แม่พรตื่นตีสี่สุวรรณสุวรรณได้เป็น แม่พรขอบคุณนะจ้าขอบคุณพี่ๆน้องๆเดี๋ยวแม่พรเบิ่งนาฬิกาก่อน ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะ จะผิดคำเว้าอะไรแต่ว่า อัน ตอน ตอนที่ยังบ่จบเพิ่นแจ้งเด้ เพิ่นสวัสดีนายชาติโอ้ยหล่อเราเอากัน คนอะไรมาหล่อแท้ ลูกชายแม่พรเนี่ย ลูกชายผู้ใดเดินผ่านไปผ่านมาเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นแม่พรนั่งผู้ดิบผู้ดีอยู่นี่เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะเข้ามาเล่นขอโอกาส ให้กับ พี่ๆน้องๆได้ไปเที่ยวหากัน ได้ไปพูดคุยกัน ได้ไปจับมือถือแขนกันน้องลำดวนปังจะแม่ปังจับแม่ น้องลำดวน ตั้งค่าได้ไปบู้เนี่ย คุดนะ ปวดแขนยกบ่ขึ้น <laughs> นี่แหละเนาะเขาว่า ไว้เฮาแล้วบ่เป็นตาไปบ่เป็นตาไปทำอะไรนัก จักหน่อยเราจะไปนอนนา <laughs> ที่ไปนอนเพราะว่าหยังแม่พรมักสาวไงบ่แม่นสาวหยังสาว จะว่าแม่พรปล่อยผมแม่พรนั่น สระผมมาใหม่ๆก็เลยได้ปล่อยผมพี่น้อง ดูรุ่ง แม่พรก็ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ ถึงจะจบหรือยังบ่ยายภาพเอ่ย แม่พรเคยเอิ้นแต่เจ้ายายภาพเนาะยายตึงก็บ่ติดปากเนาะแต่ฮู้ว่าชื่อผู้ใดเดินผ่านไปผ่านมาเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นแม่พรนั่งผู้ดิบผู้ดีอยู่นี่เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะเข้ามาเล่น อ่าในชาติบอกยายภาพเด้อ ในชาติบอกว่า ยายสุ <laughs> จ้าเอาที่สบายใจแมนแมน เฮาบ่เห็นกันตอน ตอนเช้าเฮาก็เห็นกันตอนอ่าน เอาชะ อ๋อ ตอนบ่ายเดี๋ยวเจอกัน ผู้ผู้บางคนที่ผ่านมาแล้วคืออย่างกับแม่พรที่ผ่านขึ้นมาแล้วเพิ่นก็พากันถามเด้พี่รัศมีว่า ได้ ได้เป็นตัวเงินดีรันทองสวัสดีจ้าคุณพี่รัศมีคุณพี่รัศมีว่าทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะทำให้มีความสุขแมนแม่พรก็คิดเท่านั้น ยายภาพว่าเมื่อเช้าลืมตัว คำหนึ่งลืมตัว รอดคำหนึ่งแม่ฮ่า <laughs> รอดคำหนึ่งแม่แม่ฮ่า <laughs> ปิ๊กเออปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก กราบสวัสดีพี่น้องในชาติสวัสดกราบสวัสดีครับแม่พ่อจะผิดคำเว่าอะไรแต่ว่า อัน ตอน ตอนที่ยังบ่จบเพิ่นแจ้งเด้ เพิ่นจ้า สวัสดีจ้า แม่พรจ้า แม่พร เปิดบ้าน เปิดบ้านต้อนรับพี่ๆน้องๆแม่พรก็จะนั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวแม่พรถ้าแม่พรปิดบ้านท่านแม่พรจะไปเล่นน้ำ สวัสดีจ้าพรน่ะ พักผ่อน พักผ่อนของแม่พรบ่แม่นนอนหลับเด้ พักผ่อนเล่นโทรศัพท์ คะแนนบ่ขึ้นเด้ คะแนนลดแม่ก็เลยมามาราธอนไง โอ้ชักจะเก่งแล้วเด้แม่พรเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้าคุณบุญเนา บุญนำคือบุญเนาบุ <laughs> เออ อ่านถูกหรือเปล่ากับบ่จัก ผู้ใดเดินผ่านไปผ่านมาเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นแม่พรนั่งผู้ดิบผู้ดีอยู่นี่เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะเข้ามาเล่นพุทธนะ ปวดแขนยกบ่ขึ้น <laughs> นี่แหละเนาะเขาว่า ไว้เฮาแล้วบ่เป็นตาไป บ่เป็นตาไปทำอะไรนักแม่นจ้าแม่บอกก้าวเว้าดอกแม่นบ่กล้าเว้า อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้าเด็ดขาดแม่นจ้าแม่ไปเที่ยวบ้านพี่ๆน้องๆต่อๆไปเรื่อยๆเนาะ แม่พรก็ขออนุญาตเด้อ ขอ คุยกันแล้ว กินมะขามเทศ เนาะน้องคำนางสวัสดียายตุวภาพ เพิ่นจะออกไปแล้วไปเด้อจ้าผู้ใดมีธุระก็ไปแม่พรก็จะนั่งคอยพี่ๆน้องๆนั่งเล่นกับพี่ๆน้องๆไป เขาบังน้องอารีแน่แม่พรบ่ฮู้จักดอก <laughs> เฟซ แม่พรทอนให้ผิดไปเทื่อหนึ่งแล้ว <laughs> สวัสดีจ้าผู้ใดเข้ามาคุยกับแม่พรอีกผู้หนึ่ง เมื่อเช้าหรือใส่
ไปหมอนัดพาหลานไปฉีดยา
โอ้
โอ้ย โอ้ยเนี่ย
<laughs> กำลังขุดนะ ปวดแขนยกบ่ขึ้น <laughs> นี่แหละเนาะเขาว่า ไว้เฮาแล้วบ่เป็นตาไปบ่เป็นตาไปทำอะไรนัก ต้นมะละกอก็ปังจ้า ต้นมะละกอก็ปัง เนาะสุข ในการที่มีเพื่อน อันอันเรื่องนั่นเป็นเรื่องผลพลอยได้เนาะ คนเก่ง ได้ชาติบอกว่า bye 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 คนเก่ง ผู้ใดจะไปธุระอะไรก็ไปเด้อ วันนี้แม่พรบ่ได้ไปหาเจ้า <laughs> สวัสดีค่ะแม่พรคนสวยโอ้ยยิน แม่พรบ่ทันได้เคยเห็น เพื่อนใหม่แวะมาทักทาย